สวัสดีค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วก็คือเราทำตัวกระเป๋าไว้แบบนี้นะคะ ข้างล่างเป็น 10 มิล เม็ดเล็กๆคือ 6 มิลนะคะ คลิปนี้จะมาสอนทำฝากระเป๋าแล้วก็สายสะพายค่ะ เราจะทำครึ่งหนึ่งของกระเป๋าขึ้นมานะคะ ทำ6เม็ดที่จุดสีแดงไว้นะคะ เราจะทำ6เม็ดตรงนี้ขึ้นมานะคะ ใช้เอ็นเบอร์ 30 ค่ะ แล้วก็ลูกปัด 6 มิลค่ะ เริ่มต้นร้อยมาที่เม็ดที่วงกลมสีแดงตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ 3 เม็ดนะคะ ทุกครั้งที่เริ่มต้นแถวใหม่เราจะใส่ 3 เม็ดทุกครั้งนะคะ 3 เม็ดสวนลงมาแล้วขวาสอดเอ็น 1ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น 2 เม็ดสวนนะคะ แล้วก็ขวาสอดเอ็น 1 ใส่ 3 เม็ดแค่ตอนเริ่มแถวแรกค่ะ หลังจากนั้นจะใส่ 2 เม็ดสวน ขวาสอดเอ็น ทำแบบนี้ไปซ้ำๆจนสุดแถวนะคะ พอขึ้นแถวใหม่เราก็ใส่ 3 เม็ดค่ะ ทุกครั้งขึ้นแถวใหม่เราจะใส่ 3 เม็ดค่ะ หลังจากนั้น 2 เม็ดสวนแล้วก็สอดเอ็น 1 2 เม็ดสวนแล้วก็สอดเอ็น ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสุดแถวนะคะ พอสุดแถวเราขึ้นแถวใหม่เราก็ใส่ 3 เม็ดอีก 3 เม็ดสวนลงมาแล้วก็ขวาสอดเอ็น วิธีทำเหมือนกันเลยค่ะ วิดีโอไม่ได้ทำให้ดูว่าขวามีสอดเอ็นด้วยต้องขออภัยด้วยนะคะ จบแถวแล้วก็ขึ้นแถวใหม่เหมือนเดิมค่ะ ทำแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ต้องทำยาวขนาดไหน ฝากระเป๋าอยากได้ความสูงขนาดไหนเรากำหนดเองได้นะคะ แต่ในวิดีโอนี้ที่ทำไว้จะเป็น ถ้านับจากด้านข้างขึ้นมาจะมี 7 เม็ดนะคะ ถ้านับด้านข้างก็จะมี 7 เม็ดนะคะ ความสูงของฝากระเป๋าตรงนี้นะคะ พอจบแล้วเราก็มัดให้แน่นๆนะคะ แล้วก็ร้อยเก็บเอ็นทั้ง2เส้นค่ะ ตอนที่ร้อยจบแถวทุกครั้งเรามัดทุกครั้งเลยก็ได้นะคะ เพื่อให้ลายแน่นๆนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ได้มาเป็นฝากระเป๋าแบบนี้นะคะ ด้านข้างจะมี 7 เม็ดนะคะ ทีนี้เราจะทำตะขอที่ใช้คู่กับกระเป๋า แนะนำว่าใช้เป็นแม่เหล็กก็จะดีกว่าค่ะ มันจะใช้สะดวกแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ ติดดอกไม้ก็แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ อยากติดแบบไหนนะคะ วิธีทำดอกไม้จะมีสอนในคลิปต่อไปนะคะ เราร้อยไปที่ตรงกลางนะคะ ที่วงกลมไว้ค่ะ เราจะเอาแม่เหล็กอันนี้ใส่เข้าไปตรงกลางตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ร้อยซิกแซกไปมาให้เอ็นมาเจอกันนะคะ แล้วก็มัดค่ะ อีกอันนึงก็ทำเหมือนกันนะคะ ทำตรงจุดสีแดงที่จุดไว้ค่ะ เราใส่เข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ร้อยเชื่อมกับเม็ดลูกปัดเหมือนกับเมื่อกี้นะคะ จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ติดดอกไม้แล้วก็ร้อยติดกับลูกปัดตรงฝากระเป๋าเลยค่ะ ร้อยขึ้นร้อยลง แล้วก็มัดนะคะ เราจะร้อยยังไงก็ได้ที่แบบไม่ให้เห็นเอ็นเยอะนะคะ แอบเอ็นเอาไว้ก็จะดูสวยงามค่ะ ร้อยเอ็นมาเจอกันแล้วก็มัดแน่นๆนะคะ ถ้าร้อยดอกติดกับฝากระเป๋าคิดว่าแน่นแล้ว เราก็ร้อยเก็บเอ็นทั้งสองเส้นไปรอบๆค่ะ จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใช้เป็นแม่เหล็กจะปิดเปิดง่ายแล้วก็ใช้สะดวกค่ะ ต่อไปเราทำสายสะพาย เราจะร้อยเม็ดสองข้างตรงนี้นะคะ ลูกปัดเราใช้ 10 มิลทำสายสะพายนะคะ เอ็นเราใช้เบอร์ 30-40 ค่ะ ใช้ได้ทั้ง2เบอร์นะคะ ร้อยมาที่เม็ดใหญ่เม็ดนี้ค่ะ เราจะร้อยขึ้นไปทั้ง2เส้นนะคะ ให้สายสะพายมันแข็งแรงหน่อยนะคะ ใช้เอ็นยาวหน่อยนะคะ ความยาวสัก ดึงมาสัก1 วา2ครั้งมาทบกันนะคะ ร้อยไปเรื่อยๆจนได้ขนาดความยาวตามที่เราต้องการแล้ว เราก็มาร้อยเชื่อมกับเม็ดฝั่งตรงข้ามนะคะ เม็ดใหญ่เม็ดนี้นะคะ ร้อยมาหากันแล้วก็มัดแน่นๆค่ะ เนี่ยค่ะจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนเอ็นทั้ง2เส้นแล้วก็ร้อยเก็บเอ็นไปรอบๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ กระเป๋าน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนทำดอกไม้ที่ติดกับฝากระเป๋าตรงนี้นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ